โอ้ยเนาะ เข้ามาในเมืองจ้า เข้ามาในเมืองเมลเบิร์น ข่อยละวิน วินกลิ่นน้ำหอม วินรถวินลา แนวคนป่าเข้ามาในเมืองเนาะจ้ะเนาะ คนป่าเข้ามาในเมือง วินรถเกือบตาย ว่าแม่นเทวดาท่าจะบ้อง ว่าแม่นอ้ายนิเช่าเคยเบิ่งอั่น ภาพยนตร์เรื่องอั่นเทวดาท่าจะบ้องบ่จ้ะ อ้ายนิเช่าเพิ่นเป็นคนป่าเนาะ เพิ่นเป็นคนป่าเพิ่นเข้ามาในเมืองเพิ่นเคยกินแต่น้ำสร้างแม่นบ่เพิ่นอยู่ในป่า พอเพิ่นเข้ามาในเมืองบัดเขาเอาน้ำอัดลมให้เลากิน น้ำอัดลมกระป๋อง เลาเปิดกินบ่เป็นเนาะน้ำอัดลมกระป๋อง ข่อยก็คือกันล่ะกับนิเช่าตอนนี้ข่อยเมาข่อยเมารถ ทั้งเมากลิ่นน้ำหอม โอ้ยข่อยคิดฮอดป่าข่อยคิดฮอดสวนผักข่อยเด้ มาวินแท้น้อ เอายาหม่องตาลิงถือลูกท้อมาให้ข่อยแหน่ข่อยวิน โพดโพ
มองดูดวงดาวก็คงเป็นดาวดวงเดียวกัน มองดูดวงจันทร์ก็เหมือนกับจันทร์ที่บ้านเรา ยามนี้ฉันเหงา คิดถึงบ้าน มองดูท้องฟ้าก็ยังเป็นฟ้าพื้นเดียวกัน มองดวงตะวันก็ยังส่องแสงไปบ้านฉัน ยามฟ้ามืดคล้ำ คิดถึงบ้าน อยู่ในเมืองกรุงก็คงวุ่นวายและวกวน มีแต่ผู้คนก็เหมือนดังคนไม่รู้จักกัน ชีวิตผกผัน คิดถึงบ้าน